สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการโชว์รูปภาพนะครับ จากชั้นข้อมูล ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเรามีชั้นข้อมูลอยู่เนี่ย อย่างตรงนี้มันเป็นสถานที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ก็มันจะมีปุ่มให้กดดูรูปภาพนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ว่ารูปเนี่ยเราต้องมีเป็นของเราเองนะครับ หรือจะกดด้วยวิธีใช้ปุ่ม Action ตรงนี้ก็ได้นะครับ ครับเราก็จะสามารถดูรูปได้ วิธีทำนะครับก็ผมจะเริ่มตั้งแต่การสร้างชั้นข้อมูลนะครับ ก็ไปที่ create layer new shapefile นะครับ อันนี้ผมจะทำในรูปแบบของ point นะครับ อันดับแรกเราก็สร้างชั้นข้อมูลขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะใช้เป็น landmark แล้วกัน แอล เอ็ม นะครับ ทีนี้ผมใช้เป็น point นะครับ ตรง field เนี่ยให้เราสร้าง field สำหรับเก็บที่อยู่ของรูปภาพขึ้นมานะครับ ผมก็จะใส่เป็น image แล้วกัน ส่วน type data type เนี่ยก็เป็นตัวอักษรนะครับ สักหนึ่งร้อยตัวก็ได้นะครับ ประมาณนี้ก็กดโอเคนะครับ ทีนี้ก็ให้เราดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกขวา property นะครับ มาในส่วนของเอ่อ attribute form นะครับ image ตรงนี้ให้เรา widget type เนี่ยเปลี่ยนเป็น attachment ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ action ตรงนี้นะครับ เมนูซ้ายมือนะครับ action ก็ให้เรากดบวกตรงนี้นะครับ ตรง type ตรงนี้ให้เราเป็น open ยู อาร์ แอล นะครับ ก็ description เนี่ยก็คือให้เราตั้งชื่อเป็น show image ก็ได้ หรือ show picture ก็ได้นะครับ ส่วน short name ก็คล้ายกันนะครับ คือ description มันก็จะมาปรากฏตรงนี้ครับ ปุ่ม action แต่ว่า short name เนี่ย มันก็จะไปโผล่ในส่วนของ attribute นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรง action text ตรงนี้ก็คือเราจะโชว์เป็น path ของ image นะครับ ที่อยู่ของภาพที่เราเก็บไว้ ก็กด insert เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ให้เรา check box ตรงนี้นะครับ show in attribute table ตรงนี้นะครับ เป็นข้างบนก็ได้นะครับ กดโอเค ทีนี้เเรายังไม่มีตัวข้อมูลใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นตารางเปล่าๆนะครับ ให้เราสร้างนะครับ สมมติผมจะทำเกี่ยวกับแลนด์มาร์คสถานที่สำคัญนะครับ ผมก็ใส่อันนี้ไป ทีนี้ image ตรงนี้ครับที่เราไปสร้างในเรื่องของ เอ่อ type เป็น attachment นะครับ คือเราสามารถที่จะเลือกไฟล์เข้ามาได้นะครับ มันก็จะปรากฏ จุดสามจุดแบบนี้นะครับ เราก็ไป เเลือกตัว รูปภาพนะครับ อของผมก็เป็นอนุสาวรีย์นะครับ กดโอเค แล้ว ลองเข้ามาดูในตัว attribute นะครับ มันก็จะมี ในเรื่องของที่อยู่ของชั้นข้อมูลเนี่ยเข้ามาแล้วของภาพนั้นนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม action ขึ้นมา ปุ่ม action ตรงนี้ก็สามารถกดคลิก มันก็จะเรียกดูรูปได้เลยนะครับ หรือจะกดปุ่ม action ตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ก็ คลิก show pic ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ปุ่มมันก็จะ เวลามันทำงานมันก็จะเป็นสีเขียว เราก็เอาตัว cursor เนี่ย ไปคลิกชั้นข้อมูลที่เราอยากจะรู้ ว่าภาพเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ